สวัสดีค่ะ เจอกันเป็นคันที่2นะคะ คันนี้ก็เป็น Hino Mega ค่ะซีรีส์500หัวแคปนะคะคันนี้เจอคันนี้ได้ค่ะที่อำเภอเมือง หนองบัวลำพูนะคะคันนี้ก็เป็น FC เจ้าประจำของอู่หลานกำนันสุดเลยนะคะลูกค้าบอกติดตามทุกคลิปเลยค่ะก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะลูกค้ารับรถไปแล้วก็ขอให้รวยๆเฮงๆค่ะธุรกิจกิจการเจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้านะคะมันๆค่ะขนเงินขนทองเข้าบ้านนะคะ ทั้ง3คันเลยเนาะ คันนี้ก็ตกแต่งนะคะเป็นสเต็ปอู่ค่ะ แต่ว่าเราแถมนะคะตัวแผงค่ะปัดน้ำฝนเลสให้ลูกค้านะคะ ชุดขากระจกเป็นขาเดิมค่ะเรา ชุบเลสนะคะให้ลูกค้าค่ะแก้มเลสกันชนเลสนะคะ ตามนี้เลยสีน้ำเงิน มุกนะคะเหมือนกันกับคันแรกเลยค่ะ คันนี้นะคะทะเบียนเล่มออกแล้วค่ะพร้อมเรียบร้อยค่ะ ลูกค้ารับรถไปแล้วก็พร้อมไปโอนได้เลยนะคะ ฝนตกนะคะก็เลยแฉะนิดนึงนะคะ ตัวนี้ฝาครอบล้อค่ะลูกค้าเพิ่มเองนะคะ เป็นฝาครอบลายฮีโน่ค่ะ หัวน็อตแฟนซีนะคะเราใส่ให้ไปทุกคันค่ะ ชายล่างค่ะสามเหลี่ยมนะคะตรงที่เหยียบขึ้นเนาะตัวนี้ติดมาจาก ญี่ปุ่นเลยนะคะติดมากับรถเนาะเราทำเป็นสีตัวรถให้ลูกค้าเลยนะคะ มาค่ะเรามาชมภายในกัน นี่เลยค่ะชุดเบาะนะคะก็จะเป็น VIP ได้สีแดงเต็มเบาะค่ะ เบาะแคปนะคะเราทำเป็น VIP ให้ลูกค้าเลย ผ้าม่านนะคะ มีมาติดให้เหมือนเดิมค่ะนี่เลยค่ะลูกค้า เครื่องเล่น MP3 นะคะติดตั้งให้ไปพร้อมเลย ที่พักเท้าค่ะเรียบร้อยนะคะใส่ไปทุกคันค่ะ ตัวเบาะนะคะแล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะชอบสีไหนนะคะได้ เป็นสีอะไรสั่งได้เลยนะคะ แต่ส่วนมากก็เป็น พื้นสีดำแล้วก็ได้สีแดงตัวนี้นะคะจะขายดีมากเลย เพราะว่าตัดกับสีตัวรถนะคะลูกค้า นี่เลยค่ะถ้าเป็นสีน้ำตาลก็จะทำให้สีของตัวรถนะคะดู หรูหราเนาะดูทำให้ภายในดูหรูหรานะคะลูกค้าก็แล้วแต่ชอบค่ะแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งเลยนะคะเราจัดให้ตามสั่งค่ะ บันไดข้างแคบค่ะ ใส่ให้ไปทุกคันนะคะ ลายค่ะเขาจะเป็นลายเพชรนะคะสีสันในการแทงลายลูกค้าไม่ได้จำกัดสีเนาะค่ะก็เลยจะ ดูแบบโดดเด่นสวยงามสะดุดตานะคะ มองเห็นแต่ไกลเลย เบอร์โทรอู่ค่ะ 086-329-7855 ค่ะ อีกหนึ่งเบอร์นะคะ 098-162-8084 ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากได้6ล้อไปไว้ใช้งานก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเรื่องรุ่นรถค่ะ ราคาได้เลยนะคะ เรายินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำค่ะ ลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์หรือว่าจะซื้อผ่านธกสนะคะ ทางอู่ของเราก็ยินดีเลยค่ะ หรือลูกค้าจะออกสดนะคะ เราก็พร้อมนะคะ ตอนนี้ก็มีรถเข้ามามากมายหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะคะ เพราะว่าฝนตกเนาะแม่ค้าอาจจะยังไม่ได้รีวิวให้ชมกันทุกคันนะคะ เดี๋ยวจะทยอยรีวิวให้ชมกันนะคะ เผื่อมีคันไหนที่ถูกใจ FC เนาะ เราเปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดค่ะเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะคะท่านใดที่สะดวกเนาะก็แวะเข้ามาชมได้เลยค่ะ ถังน้ำมันนะคะคันนี้150 ลิตรค่ะ แบตเตอรี่ใหม่ทั้ง2ลูกนะคะ กรองดักน้ำอันนี้เลยค่ะคอมมันเร็วเนาะเราก็จะใส่ให้ไปทุกคันนะคะแหนบค่ะเสริมให้ไปพร้อมเรียบร้อยใช้งานได้เลย แล้วก็น้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะคะ เราจะเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่ยกชุดเลยค่ะ ตัวกรองอากาศนะคะ ก็จะเปลี่ยนแล้วก็แถมให้ลูกค้าไปเลยทั้งตัวไส้ในนะคะ เราดูแลให้ทุกจุดเลย ลูกค้ารับรถไปแล้วนะคะ ก็อัดแค่จาระบีเนาะแล้วก็ไปวิ่งดินได้เลย เพราะว่าน้ำมันนะคะ เราก็เติมให้ไปคันละ 1,000 ค่ะ นี่เลยค่ะ ลูกค้า ต้องขออภัยนะคะ ฝนตกเนาะแฉะตอนนี้ก็ เริ่มเงียบไปแล้วค่ะ ก็เลยเอารถออกมาด้านนอกนะคะ ให้ FC และท่านผู้ชมได้ชมกันแบบจุใจเนาะ นี่เลยค่ะ คันแรกก็ยังไม่ได้ออกนะคะ รอเลิกเนาะคันที่2นี่เลยค่ะ ส่วนคันที่3ยังไม่มานะคะ ฝากFC และท่านผู้ชมนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดนะคะ คลิปใหม่ๆเนาะจะได้ชมรถสวยๆหล่อๆจากทางอู่ของเรานะคะ ก็ต้องขอบพระคุณไปยัง FC แล้วก็ท่านผู้ชมที่ติดตามผลงานของอู่หลานกำนันสุดนะคะ มาตลอดเนาะก็สัญญานะคะว่าจะ ทำรถสวยๆคุณภาพให้ลูกค้าแล้วก็ FC ได้ใช้งานกันนะคะ ส่วนเรื่องการดูแลหลังการขายทางอู่ของเราก็คือชัดเจนนะคะ รับประกัน3 เดือนค่ะ แม่ค้าจะ ย้ำไปเลยนะคะ เน้นทุกคลิปเลยค่ะ การดูแลของเรานะคะ ก็คือเครื่องเกียร์ชัดเจนนะคะ หรือลูกค้าที่รับรถไปแล้วค่ะ ไปโอนรถไม่ได้นะคะ เราซื้อรถกลับคืนในราคาเดิม เราดูแลยันการโอนค่ะ ลูกค้าที่ซื้อรถกลับทางอู่ของเราไปไว้ใช้งานนะคะ สบายใจได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการดูแลหลังการขายหรือว่าจะเป็นการโอนหรือเรื่องทะเบียนเล่มนะคะ ของเราก็จะเน้นที่คัสซีนอกค่ะคัสซีไทยเราไม่ค่อยได้ทำนะคะ หูช้างคู่เหล็กเพลาดันท้ายค่ะ ตะขอลากจูงหน้าหลัง หัวอัดจระบีทุกจุดนะคะ ใส่ให้ไปเลย นี่เลยค่ะ ลาย ฝาท้ายนะคะ ก็จะเป็นลายเพชรค่ะ นี่เลย การเดินท่อค่ะของคันนี้นะคะก็จะเป็นตัว S ค่ะ4 นิ้วปลายไทเทเหล็กราวกันด้านข้างนะคะเป็นเลด นี่เลยค่ะลูกค้า สวยงามนะคะแต่งสเต็ปนี้ถือว่าโอเคใช้ได้นะคะไม่เยอะไปเนาะ การ์ตูนหลังดำค่ะเป็นสตีฟนะคะ ลูกค้าชอบแบบไหนสั่งได้เลยหรือจะเป็นชื่อทีมงาน หรือจะเป็นโลโก้ของทีมงานนะคะได้หมด ถ้ามีตัวอย่างมาเราทำให้ได้นะคะ คัสซีค่ะลูกค้าดูได้นะคะ สีสันค่ะเงาวิ้งนะคะ สวยงามดูแล้วโดดเด่นสะดุดตาแน่นอนค่ะแต่ละคัน เสียงเครื่องยนต์นะคะ ระบบแอร์นะคะเราเช็คให้ใหม่หมดเลย เราเช็คระบบให้เลยนะคะ ลูกค้านะคะที่ชอบเนาะไม่ว่าจะแต่งมากแต่งน้อยนะคะสเปคกระบะเนาะราคาพร้อมจบนะคะอย่างถ้าแต่งประมาณนี้ราคานะคะเริ่มต้นอยู่ที่900,000 บาทถ้วนนะคะลูกค้า นี่เลยค่ะถือว่าราคาไม่แรงเนาะเมกา JO7E 5 สูบนะคะเทอร์โบคอมมอนเรลนั่นเองค่ะ ถ้าแต่งเต็มก็ประมาณ 950,000 นะคะลูกค้าแต่ถ้าเป็นสเปคกระบะใหญ่นะคะแต่งเต็มด้วยราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปนะคะ ตามสเปคกระบะแล้วก็สเต็ปที่ลูกค้าตกแต่งเลย ตัวนี้ก็จะเป็นสเปคอู่นะคะ ฝาข้าง50เสา85ค่ะของเราก็จะเน้นที่เสาสูงนิดนึงนะคะ เราก็ปรับแบบไปตามการใช้งานของลูกค้านะคะลูกค้าแนะนำเนาะ เราก็ยินดีเลยค่ะ เจอ FC นะคะตรงไหนก็ทักทายได้ค่ะ หรือว่าลูกค้า อยู่ใกล้ๆเนาะอยากไปชมตัวจริงก็ไปได้นะคะฝากผลงานอู่ร้านกำนันสุดนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ FC และท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวเราชมคันที่3กันต่อเลยนะคะวันนี้ ทั้ง3คันนะคะคนละ รุ่นละสไตล์เลยนะคะคันแรกเป็นฟูโซคันที่2เป็นเมกาคันที่3ก็จะเป็นอิซูซุโรโบคอปนะคะ การดูแลหลังการขายค่ะทางอู่ของเรารับประกันเครื่องเกียร์นะคะ3 เดือนค่ะ อู่ของเราเปิดทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดค่ะท่านใดที่อยากแวะเข้ามาชมเนาะมาดูตัวจริงก็แวะเข้ามาชมกันได้นะคะ หัวลากคัสซีเข้ามาเพิ่มหลายคันเลยค่ะแต่ว่าเราไม่มีนะคะรถที่ทำเสร็จแล้วไว้จอดโชว์ขายให้กับลูกค้านะคะ ก็แวะเข้ามาชมกันได้ค่ะมาดูตั้งแต่ยังไม่ได้แต่งตัวได้เลยนะคะหัวลากคัสซีเนาะ จะได้รู้ว่ารถสวยจริงไหมคะหัวเครื่องคัสซีเป็นยังไงแวะมาชมกันได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผลงานอู่หลานกำนันสุดด้วยนะคะเจอกันคลิปที่3คันที่3ค่ะสวัสดีค่ะ